มาครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูคั่วไก่ เริ่มจากสับข่าครับ หั่นตะไคร้ครับ ทุบกระเทียมครับ แล้วก็สับกระเทียมครับ ไก่สิเป็นไก่ตลาดครับ ผมสิใช้อยู่สองน่องครับ ตำพริกไทยครับ พริกแห้งครับ แล้วก็เครื่องที่เราสับไว้ครับ ตำแล้วเราก็เอามาคั่วครับ คั่วให้หอมหอมครับ ให้กลิ่นเครื่องเทศมันออกครับ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปครับ คั่วให้กลิ่นพริกแกงมันหอมครับ แล้วก็เอาไก่ใส่ลงไปครับ แล้วก็โขลให้ไก่กับเครื่องมันเข้ากันดีครับ แล้วเราก็สิมาปรุงครับ เริ่มจากผงนัวครับ น้ำปลาครับ เกลือเล็กน้อยครับ แล้วก็โขลต่อครับ สูตรนี้ผมก็ได้มาจากน้องชายครับ ทางนาเชือกเพิ่นพาเฮ็ดนะครับ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นครับ ของแซ่บเลยครับวุ้นเส้นนี่ ตักใส่จานครับ เสิร์ฟพร้อมทานครับ มาครับ มากินนำกัน